สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้าน วันนี้เราก็สิมา เมอะข้าว ออกจาก คูแท เพื่อบ่ให้ ข้าวมันหล่นออกจาก รถเกี่ยวนะครับ เพราะว่า รถเกี่ยวถ้า เราบ่เมอะออกมันก็สิ บ่เข้า ตัวปั่นนะครับ ไปเมอะข้าวกันครับ เมอะข้าวรอรถเกี่ยวครับ นี่เกี่ยวข้าว ครับ ที่ข้าวมันอยู่ ข้างคูแทนะครับ รถสิมาเกี่ยวมันก็ เกี่ยวบ่ได้นะครับ เราก็ มาเมอะออกจากคูแทนะครับ ก็สิได้ข้าวนะครับ แต่ละปี การผลิตข้าวผลิตยากครับ แต่ว่าราคาหั้งบ่ดี แต่ว่าเราก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ มันเป็นอาหารของคน มันก็ต้องจำเป็นต้องเฮ็ดกิน แต่ส่วนสิได้แต่ละปีเราก็สิมา เสียดายห่วงข้าวนะครับ ก็ต้องเอาเมอะออก จาก คูแทเพื่อให้รถเกี่ยวมันเกี่ยวสะดวกนะครับ ข้างคูแทก็มีควายหนูครับ นี่ ครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมอะข้าว ออกจาก คูแทนานะครับ เพื่อรถเกี่ยวสิได้เกี่ยวง่ายๆนะครับ ข้าวก็สิบ่เหี่ย ครับ อันนี้ก็ รอแต่รถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวก็จอดอยู่พุ่น ซ่อมรถเล็กน้อยก่อน จั่งสิเกี่ยว ครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์กันครับผม สวัสดีครับ